เอาละครับมาดูฉากเผชิญหน้าสุดเดือดจากยอดฝีมือปะทะยอดฝีมือ บทที่ ห้าสิบห้า กันเลยดีกว่า ฉากที่หวังยู่กับหลี่เซียสองคนเป๊ะๆต้องเจอกับคน ยี่สิบเจ็ด คน จากกิลหมู่บ้านอาทิตย์อัสดง โอ้เปิดมาก็ตึงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือแบบบรรยากาศมาคุมาก หวังยูที่เป็นปรมาจารย์สู้รบนี่นะ ดันไปประกาศตรงๆเลย ว่าจะเก็บหมดทั้ง ยี่สิบเจ็ด คน
โอ้โห แรงมาก
แรงจริงค่ะ ทำเอาฝ่ายตรงข้ามนี่แบบเดือดเลย เตรียมจะกรูกันเข้ามาแล้ว
แล้วจังหวะนั้นหัวหน้าฝั่งโน้น ชื่อเป้ไห่ยู หรือ Beiming Youyu เนี่ย ก็ออกมาถามก่อนว่า หวังยู่ยูกิวไหน สังกัดอะไร
แต่พอเขาเห็นตราหยินหยางของสำนักฉวนเจินก็ เออทำหน้างงๆเหมือนไม่รู้จักซะงั้น
อ้าว ไม่รู้จักได้ไง สำนักดังออก
ก็นั่นนะสิคะ แต่กลายเป็นว่าหลี่เซียเนี่ยจำเป้ไหยูได้แม่นเลย ว่านี่คือราชันทหารรับจ้างตัวจริงสิงจริง
อ๋อ คนดังในวงการ พี เค สินะครับ
ใช่ค่ะ ดังมากเรื่องสู้ตัวต่อตัว ว่ากันว่าไม่เคยพลาดเป้าเลยนะ แถมมีสไตล์เฉพาะตัวคือต้องเปิดเผยตัวตนก่อนฆ่าเสมอ
โห มีสไตล์ด้วย หวังยูเองก็คงแปลกใจเหมือนกันที่คนดังขนาดนี้จะไม่รู้จักสำนักฉวนเจิน
ใช่ค่ะ หวังยู่ก็งง หลี่เซียเลยต้องรีบกระซิบอธิบายเลยว่า อ๋อ มันเป็นเพราะมาจากเกมคนละแนวไงคะ
อ๋อ เข้าใจละ เป่ยไฮอยู่มาจากสายแฟนตาซีตะวันตก แต่ฉวนเจินนี่สายจอมยุทธเลย
ถูกต้องค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ตามข่าวกันเท่าไหร่ แต่พอเป่ยไฮอยู่ได้ยินชื่อสำนักฉวนเจินแบบเต็มๆเท่านั้นแหละ
ก็นึกออก
นึกออกทันทีเลยค่ะ แล้วพวกที่เหลือก็หัวเราะกันใหญ่เลย เรียกฉวนเจินว่าสำนักไร้ยางอาย
<laughs> ฮ่าฮ่าสมคำร่ำลือจริงๆ เรื่องความยียวนเนี่ย
ใช่ค่ะ เหมือนว่าชื่อเสียงด้านความแสบกับวีรกรรมแปลกๆ ตอนกันฐานทัพเนี่ย มันดังข้ามเซิร์ฟเวอร์ไปถึงฝั่งแฟนตาซีเลย
ถึงจะโดนแซวโดนหัวเราะเยาะ หวังยู่ก็ดูนิ่งมากนะครับ มองไปที่เป่ยไฮอยู่แล้วถามกวักเลยว่า เก่ง พี เค จริงหรือเปล่า
อืม ถามท้าทายซึ่งซึ่งหน้าเลย ซึ่งเป่ยไฮอยู่ก็ตอบรับแบบมั่นใจมากไม่มีถ่อมตัวเลยค่ะ
จังหวะนี้แหละ หวังยู่พลิกเกมเลย เสนอดวลตัวต่อตัวซะงั้น
ใช่ค่ะ กติกาง่ายๆเลย ใครแพ้ต้องถอนตัวจาก quest นี้ไป
เป่ยไฮอยู่คงแบบ ฮะ อะไรนะ ทำไมฉันต้องรับคำท้าด้วยในเมื่อคนเยอะกว่าตั้ง ยี่สิบเจ็ดต่อสอง แบบนี้
นั่นสิคะ เขาก็ถามกลับไปแบบนั้นเลย ว่าทำไมต้องลดตวงมาสู้เดี่ยวให้เสียเปรียบด้วย
และคำตอบของหวังยูนี่คือ ทีเด็ดเลย
ที่สุดเลยค่ะ หวังยู่ตอบกลับไปนิ่ง ๆ แต่เจ็บมากว่าข้าทนเห็นพวกเจ้าเสียค่าประสบการณ์ไม่ได้
โหโห แรงมาก คือบอกเป็นนัยยะว่าถึงรุมมาก็ตายฟรี เสีย เอ็กซ์ พี เปล่าๆงี้เลย
ใช่ค่ะ ประโยคเดียวคือจุดไฟเลย สมาชิกหมู่บ้านอาทิตย์อัสดงทุกคนนี่แบบโกรธจัดเลย
เดือดเลยสิครับทีนี้ ลูกน้องก็ต้องยุใหญ่เลยให้หัวหน้ารับคำท้า สั่งสอนมันซะ อย่าให้ใครมาดูถูกได้
ใช่ค่ะ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ทั้งศักดิ์ศรีราชันทหารรับจ้าง ทั้งศักดิ์ศรีของกิ้ว
สุดท้ายเป่ยไห่อยู่ก็ต้องรับคำท้าสินะครับ โดนยั่วซะขนาดนั้น
รับสิคะ โกรธจนหน้าแดงเลย บอกว่าจะขอดูหน่อยซิว่าไอ้สำนักฉวนเจินที่หยิ่งยโสนักหนาเนี่ย มันจะเก่งจริงแค่ไหน
แล้วก็เปิดฉากเลย
ค่ะ พูดจบปุ๊บ ชักกริดออกมา แล้วก็ใช้ skill ล่องหน หายตัวไปเลย เตรียมเข้าโจมตีก่อน
เตรียมชิงความได้เปรียบก่อนเลย แต่จริง ๆ แล้วการที่หวังยู่ยั่วให้เกิดการดวลเดี่ยวเนี่ย มันมีเหตุผลเบื้องหลังอยู่ใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อันนี้คือความคิดของหวังยู่เลยนะ คือเขาตั้งใจยั่วให้เกิดการดวลตัวต่อตัวตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ เพราะว่าถ้าสู้กันแบบตะลุมบอล ยี่สิบเจ็ด รุมสองเนี่ย ถึงหวังยู่จะเอาตัวรอดได้ แต่หลี่เสียที่เป็นนักบวชนี่แย่แน่
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หลีเซียไม่มี skill ต่อสู้เลย ถ้าโดนรุมนี่คือ ยังไงก็รอดยาก การดึง Beiming Youyu ที่เป็นตัวเก่งสุดออกมาสู้ตัวต่อตัวเนี่ย เลยเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับหลี่เซียแล้ว
เป็นการวางแผนที่ฉลาดมากนะครับ ใช้จิตวิทยาพลิกสถานการณ์จากเสียเปรียบเรื่องจำนวนคน มาเป็นสนามที่ตัวเองคุมเกมได้
ใช่ค่ะ ดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ การดวลหนึ่งต่อหนึ่งกำลังจะเริ่ม หวังยู่ยืนนิ่ง รอรับมือ Beiming Youyu ที่หายตัวอยู่
ลุ้นเลยครับว่าใครจะชิงจังหวะได้ก่อน
ค่ะ ฉากนี้มันเลยน่าสนใจตรงที่ มันไม่ใช่แค่การวัดพลังต่อสู้กันอย่างเดียว แต่มันคือการใช้สมอง การใช้จิตวิทยา การอ่านเกมคู่ต่อสู้เพื่อสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองด้วยค่ะ นี่แหละคือความสนุกของเรื่องนี้เลย